สวัสดีครับพบกับช่องแหกมันมิวสิกแหกมันชาแนลครับ อยู่กับรถแห่จอนนี่ เรคคอร์ดณสำนักงานชอช้างมิวสิกเมืองชัยภูมิ ช้างออดิโอซิสเต็ม ช้างสามเฟสช้างตาแดง ช้างตู้ซิ่ง ช้างเจเนเรเตอร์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 ครับ มื้อนี้ รถแห่จอนนี่เรคคอร์ดครับอำเภอประทาย เริ่ม ดำเนินเดินการแล้ว เริ่มขึ้นตู้แล้วครับ ใส่ตู้หลังแล้วครับนี่ ใส่ตู้หลังแล้วครับ ขึ้นตู้หลังเรียบร้อยครับยึดเรียบร้อย ล้อเดินสาย ล้อเดินสาย ล้อเดินสายด้านหลังครับ จอนนี่เรคคอร์ดอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา มา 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 นี่ครับมาเบิ่งด้านนี้มันค่อยกว้าง ครับ ใส่ตู้ ขึ้นตู้ใส่ดอกครับเดี๋ยวแต่ใส่ตู้เบส ครับ ทางนี้ก็จะเป็นห้อง mix เนาะห้อง mix เพิ่นโอ้กว้างดีอยู่ด้วยนะครับเนี่ย mix เพิ่นครับห้อง mix เพิ่น พาชมบรรยากาศครับรถแห่จอนนี่เรคคอร์ดอำเภอประทายครับ นี่ครับ ด้านบน เหลือเก็บรายละเอียดครับ ไฮดรอลิก ไฮดรอลิกเปิด ฝาข้าง เปิดฝาข้างเปิดเวทีเนาะ ทีมงาน สร้างก็กำลัง ติดตั้งระบบ ยาง มาเฮ็ด อันนี้อยู่เนี่ย มันโอนเงินมาได้ มันโอนเงินมาได้ของเจ้ามันเข้ามาได้เนาะโทรศัพท์ราคาแพงโพดเนาะ ของเจ้าบ่มีไหม ในโทรศัพท์เจ้าบ่มีไหม ในโทรศัพท์เจ้าบ่มี ครับจอนนี่เรคคอร์ดอำเภอประทายครับเริ่มดำเนินเดินการแล้วครับ เริ่มดำเนินเดินการขยับขึ้นตู้เดินสายครับช่างอจัดแล้ว สีสันสดใสครับ สวยงาม อันนี้ อันนี้จะเป็นเวทีไฮดรอลิกครับเปิดออกมาได้ ข้างบนมันเป็นฝาครับ เป็นฝาเปิดขึ้น ครับ ด้านหน้า จะเป็นเสียงกลางจากคอช้างมิวสิกช้างออดิโอซิสเต็ม สิบสองนิ้วยี่สิบสี่ดอกครับ โอ้บ่เห็นสูงโพด ตู้เบส ด้านหน้า ยี่สิบดอกครับพี่น้อง สิบหกดอกพร้อมหน้าทิ่ม สี่ดอกเป็นยี่สิบดอก ครับ พาเบิ่งรายละเอียดรถเพิ่นครับ อืมเจ๊ เปิดได้กว้างครับเจ๊ โอ้ไปจะใส่อุปกรณ์ นี่สวยครับสวย สวยงามมื่อนี้พา ชมรถแห่ จอนนี่เรคคอร์ดอำเภอประทายครับตอนนี้เริ่ม เดินระบบแล้วครับเริ่มเดินระบบคือขึ้นตู้ขึ้นสาย เตรียมเก็บรายละเอียด ครับ เริ่มเก็บรายละเอียดไปเลยเบื้องฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับว่ามีรายละเอียดอย่างแน่ ครับนี่ จอนนี่เรคคอร์ดอำเภอประทายตอนนี้ใส่ฟกลิฟต์ครับ ซอยในการทำงาน นะครับในการติดตู้รังเตียงกลาง นะครับ นี่เบิ้งเจตัวนี้ครับเป็นได ฝาใส่แอร์ดิ มันยัง โอ้กว้างขวางครับดีดีดี นะครับ นี่นาที่เป็น ถังน้ำมันดิ เปิดเติมน้ำมัน อันนี้ รูระบายอากาศ เปิดบอก รูระบายอากาศครับ เครื่องปั่นไฟเดนโย หกสิบ หกสิบโล ครับ ระบบสายไฮดรอลิกเดินเรียบร้อยครับ ปิดประตูเพิ่นก่อน ตัวยากเกินไปนะ นี่ประตูน้อยเพิ่นครับเนี่ย ประตูฮันมิกติ ไหนมันประตูฮันมิกครับเนี่ย ประตูเข้ามือมิก นี่ประตูเข้ามือมิกปิดปั๊บเข้าไป ได้อันนี้ประตูห้องเก็บของครับ บริเวณด้านข้างตู้ลำโพงเอาออกฝั่งทางนี้ ครับ ตู้ลำโพงออกฝั่งทางนี้นะครับ ตู้ลำโพงเสียงเบส เอาออกฝั่งทางนี้ สวยเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องรถแห่จอนนี่เรคคอร์ด อำเภอประทาย ระบบเสียงช้างออดิโอซิสเต็มนะครับทั้งระบบทั้งลำ นะครับใช้เครื่องขยายช้างสามเฟสช้างตาแดงช้างตู้ซิ่งนะครับ เต็มเซตเต็มลำนะครับ เมื่อนี้เอาบรรยากาศ ของรถแห่คันนี้ครับเริ่มเริ่มดำเนินเดินเรื่องได้แล้ว เริ่มขึ้นลำโพงเริ่ม เดินสายนะครับ แต่ต่อไปก็คงจะเป็นการเดินระบบชุดกลองชุดยัง ชุดต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างหรือแสดงความบันเทิง นะครับรถแห่จอนนี่เรคคอร์ดอำเภอประทายนะครับ เอาความเคลื่อนไหวบรรยากาศนะครับ ของ สำนักงานช้างออดิโอซิสเต็มนะครับชอช้างมิวสิกเมืองชัยภูมิ ช้างตาแดงนะครับช้างสามเฟสช้างตู้ซิ่งช้างเจเนเรเตอร์มาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ เบิ่งกันนะครับในเรื่องของการบรรยากาศของการทำงานแต่ละครั้งครับฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ในเด้อนะครับในช่องแหกหมาน Channel ครับบ่ว่าจะเป็นการไทยเฮ็ดเชียงเสียงอยู่สำนักงานชอช้างนะครับการประกอบอาชีพต่างๆหรือว่าไปพบเห็นสิ่งใดน่าไทยให้เป็นความรู้กับพ่อแม่พี่น้องหรือเป็นคลิปตลกปกฮากะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อติดตามให้นำเด้อครับเอาคลิปนี้ภาพภาพบรรยากาศรถแห่จอนนี่เรคคอร์ดให้ได้เบิ่งซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ